สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เพาะจากเมล็ด พามาดูตอนดึกๆเนาะ มืดเชียว นะคะ อันนี้โตค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็บอกว่าดูหลายๆบรรยากาศ อันนี้ฝนเพิ่งตก ตกเพิ่งหยุด <laughs> ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ อันนี้คือเราได้ไหลนะคะ จากการเติบโตของต้นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ได้ต้นไม้ต้นเล็กมาอีกหนึ่งต้น เป็นการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยไหลนะคะ อันนี้เป็นพระราชทาน 80 จะบอกว่า ไหลเยอะมาก นี่เท่าที่เห็นนะคะ 1 2 3 นะ แล้วก็ยังมีที่ นี่ เดี๋ยวให้ขึ้นรากก่อน ออกรากก่อนนะ ก็จะชำไหลอีกนะคะ ต้นก็คือไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าตัวไหลนี่เยอะมากสุดๆนะคะ อันนี้เป็นคุมะมงนะคะของญี่ปุ่นได้แล้วนะคะ 1 ไหล ตืดๆนะคะ นี่นะคะ ชำไหลเมื่อกี้นี่เองนะ ได้ 1 ไหลนะคะ อันนี้ก็คือใบเขาใหญ่นะ แล้วก็หนามากนะคะ เราก็เลยทำการล้อมเชือก ให้เขาแข็งแรงขึ้นนิดนึงเนาะนะจ๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็นคุมะมงนะ ได้ไหลเหมือนกันนะคะ บอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ไหลออกเยอะมาก เราก็สามารถขยายพันธุ์ต้นไม้ได้เลยนะคะ ต้นทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ ที่ใหญ่ๆ แล้วก็ออกไหลมา สามารถขยายพันธุ์ได้นี่ปลูกจากเมล็ดนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณนะ 5 เดือน 5 เดือนเราได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็ออกไหลค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครสนใจหรืออยากสอบถามนะคะ สามารถที่จะทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ